คลิปนี้อยากจะฝากถึงมือใหม่นะครับที่ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะหาความรู้ว่าอะไรเป็นรูปแบบ หรือสิ่งต้องห้ามในการ สร้างรายได้จาก Facebook นะครับในหลายๆคน ที่เปิดโหมดมืออาชีพแต่ก็ไม่ได้รู้กฎเกณฑ์อะไรนะครับผมจะเอาสิ่งที่พบเจอบ่อยๆมาบอกในคลิปนี้นะครับอย่างแรกนะครับเป็นเรื่องของการที่ลงคลิปซ้ำลงเป็นรีวแล้วมาลงเป็น stream อีกนะครับคนที่ผ่านแล้วจะโดนยึดเครื่องมือคนที่ยังไม่ผ่านจะติดข้อ2นะครับระมัดระวังอย่าลงคลิปซ้ำ 2 เรื่องของการแท็กนะครับครีเอเตอร์ทุกคน ควรจะตั้งค่าการแท็กไว้ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะกลั่นกรองว่าใครแท็กอะไรเราบ้างไม่ว่าจะเป็นการพนันสิ่งผิดกฎหมายหรือเพื่อนฝูงเราที่แท็กเรามาจะได้ตรวจสอบก่อนที่จะอนุญาตให้ขึ้นหน้าฟีดของเรานะครับเรื่องของลายน้ำนะครับลายน้ำที่อยู่ในคลิปของเราเองที่เป็นลายน้ำ CapCut หรือลายน้ำจากคลิป TikTok ที่เคยโพสต์ไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งต้องห้ามรวมถึงการที่แชร์คลิปเพื่อนที่มีลายน้ำเข้ามาไว้หน้าฟีดของเรานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งต้องห้ามเหมือนกันนะครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการที่แชร์คลิปที่ไม่เหมาะสมขึ้นมาหน้าฟีดนะครับคลิปที่ไม่เหมาะสมคือคลิปต่างๆที่ผิดกฎมาตรฐานชุมชนนะครับเรื่องของความรุนแรงเรื่องของการเมืองเรื่องของภาพโป๊เปลือยยาเสพติดเรื่องของอาวุธหรืออื่นๆก็ตามนะครับไปอ่านดูในมาตรฐานชุมชนนะครับโดยเฉพาะถ้าใครไปแชร์เรื่องของการปั่นยอดเหรียญการโกงเงินรายได้ของ Facebook เนี่ยอันนี้ก็แน่นอนนะครับว่ามาถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยก็จะไม่ผ่านถ้าผ่านแล้วก็จะโดนยึดเครื่องมือนะครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจเบสิกพื้นฐานนั้นมีหลายอย่างนะครับอย่าก้มหน้าก้มตาทำคลิปอย่างเดียวหาความรู้ไปด้วยไม่งั้นท่านจะเสียเวลาเปล่านะครับสวัสดีครับ